Aloha สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การเจอดัดสิบเกมมือถือที่ภาพสวยสุดๆ ในมือถือเลยนะครับ จะมีเกมอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่า แต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะครับผม โอ้โห ชิลไหมล่ะ เรามาแสน sub ไปด้วยกันดีกว่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับ กระดิ่งด้วย Headland ผมมีความฝันที่อยากจะผจญภัยบนโลกกว้าง เมื่อผมหลับเนี่ยผมจะฝันถึงดินแดนแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นดินแดนที่ผมก็อยากจะไปสำรวจนะ เพราะว่ามันมีเรื่องราวต่างๆ ผมรู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของดินแดนแห่งนั้นเลย เพราะว่าทุกครั้งที่ผมหลับเนี่ยผมจะรู้สึกว่าผมได้ท่องเข้าไปในโลกแห่งนั้น จนมีวันหนึ่งครับ ผมก็ได้เข้าไปในความฝันจริงๆ และได้ไปเก็บดาบ Excalibur หรือดาบศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง และผมก็ได้ผจญภัยสำรวจของเก็บทรัพยากรต่างๆ เจอเพื่อนอีกมากมาย และนี่คือการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่พร้อมกับภาพกราฟิกที่สวยงาม รูปแบบของเกม อาร์ พี จี ที่เหมือนกับดินแดนอลิส มีหลากหลายด่านให้เราเลือกสำรวจ และยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่เราจะต้องผจญภัย ในการต่อสู้อาวุธก็สำคัญครับ และในการกดหรือสมาธิของเราเนี่ยก็ต้องแน่วแน่เหมือนกัน การเก็บหาทรัพยากรต่างๆ เพื่อมาทำการอัปเกรดอาวุธ หรือมาทำการ craft ของนั่นเอง ในส่วนของ map ต่างๆเนี่ยเขาก็มีประตูนะครับบานอื่นๆเนี่ยที่เราสามารถเข้าไปนะครับในการเชื่อมต่อในแต่ละ map เนี่ยเราสามารถที่จะเข้าไปสำรวจนะ เมื่อเราพร้อมแล้วเนี่ยเราก็อาจจะลง dungeon ที่แบบว่ามันโหดขึ้นนะครับ เพื่อหาวัตถุดิบชั้นดีมาทำการตีบวกอาวุธเทพๆนั่นเองถ้าคุณผู้ชมพร้อมที่จะนอน และตื่นมาโลกแห่งความฝัน และผจญภัยในดินแดนแห่งความมหัศจรรย์ก็เตรียมดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับ ตอนนี้เขาเปิดให้ลงทะเบียนแล้วไปดาวน์โหลด เอ้ย ลงทะเบียนก่อนเซ Super String เกมรูปแบบแนว Action อาร์ พี จี ที่เห็นครับจีอยู่ตรงหน้า โอ้โห นี่มันอะไรกันนะ มาซากะ <laughs> ไม่ใช่ครับ คือบนโลกนี้เนี่ย ตอนนี้เต็มไปด้วยเหล่าซอมบี้ และเรานะครับคือผู้ปฏิบัติการในการต่อต้านเหล่าซอมบี้ครับ ที่โผล่มาจากหลุมอวกาศนะ โอ้โห อีกแล้ว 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 ว้าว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  และสุดท้ายนะครับ มวลมนุษย์เนี่ยจะสามารถกู้โลกกลับมาให้สงบสุขดังเดิมได้หรือไม่ครับเรามาดูในส่วนของตัวละครกันเลยดีกว่านะครับ ตัวละครของเกมนี้เนี่ยเรียกว่ามีความหลากหลายและน่าเล่นสุดๆเลย ไม่ว่าจะเป็นของเหล็ก หรือว่าจะเป็นพันปักษาพลังสายฟ้าสถิตอยู่บนมือ แต่ดูแล้วเขาน่าจะใช้เครื่องส่งพลังสายฟ้าอยู่ที่อยู่ด้านหลังนะ แล้วก็ต่อมาเป็นกระบองเหล็ก พร้อมกับเออนี่มันถังแก๊สนี่ เฮ้ย เอาไปบวกกับซอมบี้ได้ด้วย สุดยอดเลยครับเนี่ย โอ้โห แต่ยังไงเนี่ยก็สู้สาวน้อยคนนี้ไม่ได้หรอกนะ เพราะว่าเขามีเท้าเด็ดแถมขาอ่อนก็ขาวอีกด้วยนะ และมีปืนด้านหลังด้วยครับ แล้วต่อมานะครับก็เป็นสายมีดก็เหมือนกับ Assassin นั่นแหละครับ เราจะต้องมาเก็บเลเวลแล้วก็อัปเกรดของต่างๆ ฝ่าฟันอุปสรรคอีกมากมาย และการผจญภัยครั้งนี้รอคุณผู้ชมอยู่นะครับ ใครที่พร้อมแล้วก็มาบวกกันได้เลย เอ้ยแต่เดี๋ยวก่อนนะทำไมบอสมันดูแบบไม่เหมือนซอมบี้เลยเหมือนแบบว่าพวกกลายพันธุ์กลายร่างเป็นปีศาจนะโอ้โห ดูพลังสิครับแล้วอย่างนี้เราจะไปสู้ยังไงเนี่ย โอ้ my god ไม่นะ โอ้โห ดูดิ สุดท้ายแล้วนะครับ มวลมนุษย์จะสามารถรอดหรือไม่ แต่ผมว่ารอดนะครับ เพราะว่า เรามีเจ๊คนนี้ที่แบบว่า เอออึมอึมมาก โอ้โห สละชีวิตตัวเอง ไม่นะ เปิดให้ลงทะเบียนกันแล้วนะครับ ซากุระ Revolution เมื่อโลกสูญสลายไปนะครับ ได้เกิดการสร้างโลกขึ้นมาใหม่ด้วยพลังของจิตใจ และจิตวิญญาณ และนี่คือการต่อสู้นะครับของมิไลซึ่งพลังของเธอเนี่ยจะสามารถพิชิตโลก และสามารถกู้โลกกลับมาได้หรือไม่ ก็มาลงทะเบียนและรอเล่นกันเลยนะครับ
桜革命、花咲く乙女たち。
อีกคือ Revolution คือต้องบอกเลยครับว่าเกมนี้เนี่ยภาพนะครับและเนื้อหาเนี่ยสวยมากๆเลยนะ คือเรื่องเนี่ยจะเล่าถึงนะครับเป็นแบบเจ้ามหาสมุทรนะครับที่อยู่ใต้พิภพแห่งนี้นะเขาก็จะร้องเพลงนะครับ Lady Go Lady Go ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วอ๋อผิดเรื่องผิดเรื่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าอารมณ์แบบว่าจีนนะครับ ก็คือบู๊พลังภายในมีพลังอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งตัวเกมเนี่ยเขากำลังจะเปิดให้เล่นนะครับในปีหน้านี้นะ ซึ่งตัวเกมเนี่ยก็อารมณ์คล้ายๆกับพวกเกมจีนนะครับที่แบบว่าจะมีเรื่องราวนะครับ มีฉากต่างๆ เป็นเกมแนวเก็บเลเวล เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะ ซึ่งก็จะมีการอัปเกรดของต่างๆ มีกิจกรรมอีเวนต์ต่างๆ มีภารกิจนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่ามือถือเราจะรับไหวไหมครับ สวยเกิน Raid Black Camp ตัวเกมเนี่ยจะเป็นการถ่ายทอดนะครับถึงเรื่องราวแบบว่าไปเที่ยวกันอะไรอย่างนี้นะครับกับสาวน้อยสุดน่ารักนะครับที่เราเนี่ยจะได้ทั้งไปกินข้าวกันไปกางเต็นท์กัน และจบกันด้วยการสวีวีวีแบบเฮ้ยโอ้ยว้าไม่รู้อะไรอะนะครับ ก็แค่นวดเท้ากันเท่านั้นแหละครับโถไม่มีอะไรหรอก Star Wars Coco ทู Star Wars ภาคใหม่ที่กำเนิดพลังฟอร์สพร้อมกับดาบเลเซอร์ นั่นก็คือเจไดนั่นเอง เกมนี้เนี่ยเป็นแนว อาร์ พี จี ตะลุยด่านนะครับ คุณผู้ชมจะได้สัมผัสโลกของเจไดจะต้องฝ่าฟันอุปสรรค มีทั้งดาบเลเซอร์ หรือว่าจะใช้ปืนคู่ก็ได้นะครับ เราจะต้องทำการเก็บเลเวล ฟาร์มของ แล้วก็อัพ skill ต่างๆ เพื่อเพิ่มความสามารถของตัวละครต่างๆ ใครที่อยากเล่นเกมนี้แล้วก็ไปลงทะเบียนกันได้เลยนะครับ เขาจะเปิดให้เล่นเร็วๆนี้ Project Cargo คุณผู้ชมคนไหนเนี่ยเป็นขาซิ่งกันบ้างครับ และอยากจะแข่งรถในสนามแบบ Open World แบบสนามจริงเลยนะ เรียกว่าแข่งกันแบบดุเดือดจริงๆ แต่พร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยดีกว่าโอ้ยนี่เห็นไหมครับ เวลาเราออกตัวหรือว่าเวลาเราเร่งเครื่องเนี่ย เราจะต้องดูจังหวะนะครับในการ turn เกียร์หรือเปลี่ยนเกียร์นั่นเอง คะแนนที่เราจะเก็บเนี่ยเราจะต้องทำเวลานะครับให้ได้ดีๆ ซึ่งถ้าเกิดเราทำเวลาได้ดีในการเข้าได้รวดเร็วเนี่ยก็จะทำให้เราได้คะแนนได้เยอะขึ้นนะ แล้วเราก็เข้าเส้นชัยเป็นที่หนึ่งเนี่ยก็จะได้รับชัยชนะไป ซึ่งการเบรกหรืออะไรเนี่ยมันก็มีจังหวะกดด้วยนะครับ เพราะว่ารถมันแรงจริงๆเนี่ยการกดเบรกหรืออะไรเนี่ยมันก็สำคัญนะครับ ไม่งั้นรถชนกันเละแน่นอนนะครับสำหรับเกมนี้เนี่ยถ้าเกิดใครสนใจก็ลงทะเบียนกันได้เลยนะครับ Right รูปแบบเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ที่คุณผู้ชมจะได้ท่องโลกไปกับโลกกว้าง หลังจากนั้นพระเอกก็บอกว่า เอ้า ฝนตกซะแล้วทำยังไงดี งั้นเข้าไปหลบฝนในป่าดีกว่า เกมนี้นะครับเราจะได้ประจนภัยไปในโลกแห่งแฟนตาซี ซึ่งเต็มไปด้วยสิงสาราสัตว์นะครับที่ซุ่มอยู่ในป่า ซึ่งความอันตรายเนี่ยมันก็แฝงอยู่ในป่านี่แหละครับ อาจจะมีเงาะป่านะครับ อาจจะมีสมิง หรือว่าเสือสิงกระทิงแรดนะครับเฮ้ยไม่ใช่ละ <laughs> สำหรับเกมนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากเล่นเนี่ยก็ไปลงทะเบียนกันได้เลยนะครับ เขาจะเปิดให้เล่นในปี สองพันยี่สิบสอง หรือ ยี่สิบสาม หรือ ยี่สิบสี่ มิเนริก เกมรูปแบบ อาร์ พี จี ที่เราจะได้สัมผัสถึงความตะการตา ความสวยงามของอารยธรรมต่างๆ และคุณจะได้ต่อสู้กับเหล่าปีศาจที่อยู่ในอารยธรรมเหล่านั้น ซึ่งตัวเกมเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบเหมือนเล่า story นะครับ จะมีเนื้อเรื่องในการเชื่อมโยงในแต่ละสถานที่ไป ซึ่งเราเนี่ยจะได้รับบทบาทเป็นหญิงสาวคนหนึ่งครับ ที่เราเข้าไปตะลุยในโบราณสถานนะครับ จะมีพวกเหล่าปีศาจดักรออยู่ ซึ่งเราเนี่ยจะต้องทำการค้นหานะครับ ว่ามีปริศนาอะไรซ่อนอยู่ มี Easter egg อะไรอยู่ และเกมนี้เนี่ยเขากำลังจะเปิดให้เล่นเร็วๆนี้นะ จริงๆก็เคยเปิดทดสอบมาแล้วรอบหนึ่งนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นนะครับ และก็อยากจะเล่นเนี่ยก็รอติดตามกันได้เลยนะ ลงทะเบียนได้แล้ววันนี้ Party Animal เกมนี้นะครับเราจะเล่นเป็นสัตว์น้อยผู้น่ารัก ไม่ว่าจะเป็นหมา เป็นก็อดซิลล่า หรือว่าจะเป็นตัวละครอะไรต่างๆเนี่ยที่เหมือนกับว่าใส่พวกมัสคอตนะ แล้วก็ทำการหลบหลีกนะครับศัตรูของเราเนี่ย เพราะว่าเราจะต้องเล่นกันแบบว่าต่อสู้กันนะ แบบบังคับแขนขาแบบคล้ายๆกับเกม เอ่อ เกมนึงเลยที่มันแบบว่าจะเกาะเกาะกันใช่ไหมเกมนี้เนี่ยมันก็แบบเป็นแบบปะลุมมาตุ้มกันต่อสู้กันนะโป๊กพะโป๊กพะ ถ้าเกิดว่าใครเคยดูในเวอร์ชันของ พี ซี หรือเวอร์ชันใน Play เนี่ยก็น่าจะคุ้นเคยกับเกมนี้ดีนะครับผม ตอนนี้เนี่ยเขากำลังจะเปิดให้เล่นในมือถือนะครับ เร็วๆนี้ก็สามารถลงทะเบียนกันได้แล้วนะครับ แล้วมา fighter กันเลยผัวโอ้โห หงาย อย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่จะอัปเดตทุกวันสำหรับใครที่อยากรับชมคลิปอื่นๆสามารถคลิกด้านล่างได้เลยนะครับ อย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่จะอัปเดตทุกวันสำหรับใครที่อยากรับชมคลิปอื่นๆสามารถคลิกด้านล่างได้เลยนะครับ อย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่จะอัปเดตทุกวันสำหรับใครที่อยากรับชมคลิปอื่นๆสามารถคลิกด้านล่างได้เลยนะครับ